มันพูดอะไรอ๋อ
เรากันแล้ว
กากอย่างวะ
มันจะไปเปิดเขาน่ะมึงพี่ดูแก๊งมันดิ
แยกย้ายดีกว่าพี่แยกย้ายดีกว่าป้าพี่เมืองป้า
อ๋อ
หนีต่อไปครับหนีต่อไปต่อไปน้องหนีต่อไป
เรายังไม่กล้าเล้าใหม่วะ
พี่อย่าด่ากันเลย
ติงตอง
ไอพี่
เรื่อง
ไอ้มึกกับใครอ่ะ
อุ้ย
ใจเย็นครับพี่เอาเรื่อง
ฟังกูนะ
อุ้ยใจเย็นเอาเรื่องอุ้ย
นี่แก๊งชื่ออะไรครับ
เราแล้วพี่หมึกเราคือแล้ว
เหี้ยเสี่ยว
ไม่มาแต่
เราไม่กล้าเปิด
ชื่ออะไรครับ
เดี๋ยว
พอดี
ไม่ต้องก็ได้ครับ ไม่ต้องอะไรครับ ไม่ต้องอะไร
ไอ้มึกกับใครอ่ะ
นะครับอยากเป็น
ไปดีกว่าเขาบอกไม่ต้องแล้วป้าออกซ้อม
ไอ้เหี้ย
เอาผมใจครับเอาเรื่อง
ครับพี่
เอาเรื่อง
ไปเลยก็ได้ครับ
พี่ที่ชมครับผมครับป้า
เออเป็นหมาเนี่ยกูชมมึงเนี่ย
โอ้
ไปเลยก็ได้หนีเลยก็ได้น้องตลอดนะน้อง
ไอ้ติงตอง
ตลอดแอนเอง
ครับตลอดเลยครับผมครับ
ออกเลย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 
อะไรนะครับอะไรนะ พูดว่าไงนะครับ
เอ้ยเราสวัสดีครับน้องชายขอบคุณมากนะครับที่พิมพ์มา
ไม่ต้อง
แล้วใจฟูครับสวัสดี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 ครับ
ฮัลโหลครับ
แบบเห็นน้องไปพิมพ์เห็นน้องไปเม้นในช่องที่พี่ปอตอนเป็นนักบาสอ่ะขอบคุณมากนะครับที่แบบความพยายามอะไรเงี้ยขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับ
พี่เปา
สวัสดีครับสวัสดีครับไม่เป็นไรครับ
พี่เปาพี่ชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเติมหลังอู่นะครับ
เฮียไปได้แล้วใช่ไหมครับเฮีย
พี่เปา
กากไอ้เหี้ยมึง
ผมไปได้แล้วใช่ไหมครับ
ไอ้จัดไอ้ติงตอง
โอเคครับ
ไปเลย
ป้าพี่เขาบอก
ไม่กล้าอย่าเล้า
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
นั่นเอง
ครับ
กากที่หายอ่ะ
อ๋อเรากัน
นึกว่าเก๋าไอ้เหี้ย
อ๋อเรา
ไปน้องไปเลย
ขอบคุณที่ชม
กาก
ครับผม
เนิร์ด
ก็เลยมาถามเขาไง
อุ้ยหายหมดเลยกันกีฬา
กากชิบหายเลยเหี้ย
ติงตองจัด
ครับยินดีครับเราไปออกครับ
รถขวดว่ะ
ว่าหนีต่อไปนะเอกาก
ไอ้กีนัง
เดี๋ยวว่า
แก๊งอ่าน
หายหมดเลยเฮีย
ดีต่อเต็นท์มาหรอขวดได้ขวด
มีอะไรครับ
รถเทบ้านมารถเท
เอ้ยฮัลโหลเอาไอ้เปิร์มาดิไอ้เปิร์มาดิ
เสียไอเด็ก
เรียกด่วนเลยเรียกด่วนเลยต้องการตัวไอ้เปิร์
ไอเด็กนี่หว่า
เว้ย
เล่นไม่ได้แล้วครับ
คุยมึงไปได้ยังครับ
ฮัลโหลครับอันนี้ไปได้ยังครับกางเกงใน
ไปได้ยังครับ
อันนี้ไปได้ยังครับกางเกงใน
ไปซ้อมเลยไปได้ชนะ
อันนี้ไปได้ยังครับกางเกงใน
ซ้อมมาไปซ้อมไป
ไปซ้อมได้เลยนะไม่มี
เขาบ้าง
ไปเลยน้องไปเลยไปเลย
เนิร์ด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 
เลย
เนิร์ด เนิร์ดได้ยิน
หรอตากีนังมันอยู่ในยุคที่มึงหนีตายแล้วเหรอวะไอ้กระน้อง
กางเกงในกางเกงใน
แกมึงกากจังวะมึงหนีตายอะไรของมึงวะ
ผมไม่ได้หนีเลยพี่ผม
แล้วเพื่อนมึงหายไปไหนเนี่ย
ไปเลยไปเลย
เสี่ยว
ไม่ผมก็ยืนคุยกับพี่ที่ไงผมยัง
ยืนคุย
ไม่มึงพูดดีๆที่มึงเนิร์ดอ่ะกูไม่
ไม่เพื่อนมึงอะเพื่อนมึงอะเพื่อนมึงไปไหนเนี่ย
พวกผมไม่ได้หนีตายพวกผมแค่
ไม่เพื่อนมึงอะไปไหนอะเพื่อนมึงอะเพื่อนมึงอะไปไหนเนี่ย
ไปซ้อม
มึงยืนกันสามหน่อ
ไปได้เลยผมก็ไปดิ ไม่ก็พี่บอกเองไม่ใช่หรอว่าไปได้
ใครบอกใครบอกใครบอก
คุยกันอยู่หายเฉยหายเฉยอะไรวะหนีตายจัดหนีตายจัด
อะไรน้องไปเรื่อยเปล่าหูฟาดเปล่า
ไอ้หัวเหลี่ยมไปเรื่อย
บอกไปคุยอยู่นี่ต่อหน้าไม่
ไปแล้วนะครับพี่ๆไปซ้อมนะครับ
ครับผม
ฮัลโหลไปไหนครับพี่
บอกดิคุยอยู่
มันติดเรื่องกันแล้วมันติดเรื่องกันแล้ว
คุยอยู่หายคุยอยู่หายเฉยคุยอยู่หายเฉย
มันติดเรื่องกันแล้วมันจะหนีไปไหนติดเรื่องกันแล้ว
นี่ติงตองตัดเลยไหมไม่ต้องเล้าหรอกไอ้คุยเอาป่ะ
เฮ้
ยนี่ติงตองตัดหลายรอบแล้ว
ผมไปเล่าพี่ตอนไหน
มึงอะกวนตีไปไหนหมดครับไม่คุย
ไม่ได้เล้าหรอกคนอะไรมึงเห่าไก่ใจมึงเห่าไก่ใจ
เมื่อกี้ทำไมคุยกันอยู่เพื่อนที่หายตัวไปไหนหมดเลยครับยังคุย
ไม่งงงงตัดงงตัด
ได้ด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาพูดเอาช็อตแล้วมึง
เพื่อนพี่หายตัวต่อหน้าผมได้ยังไงครับจ้า
งงครับผม
เอาก็พี่บอกไปได้แล้วผมก็ไปดิ
อะไรผมไม่ได้บอกเขาหน่อยไปได้แล้วคุยกับใครครับ
เอา
ผมไม่คุยกับพวกเนิร์ดอะไรใครพูดกับคน
เอาเรื่องต่อหน้าต่อตาเอาเรื่องเอาเรื่องแค่นี้เอง
ใครเขาบอกให้มึงไปวะใครเขาบอกให้มึงไปวะมึงไปไหนกันวะ
เงี้ยหนี
พี่จะเอาอะไรครับพี่จะเอาอะไรครับพูดทีละคนก็ได้จะร้อนอะไรกันเนี่ย
หลบหน่อยครับผมจะไป
ร้อนอะไรร้อนอะไร
ใครร้อนวะใครร้อนวะใครร้อนใครร้อนใครร้อนกับมึงเนี่ย
เออผมก็ยืนอยู่
อะไรพี่จะเอาอะไร
เอาเรื่องไงเอาเรื่อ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 งเอาไม่เอาเอาเรื่อง
เอาเรื่อง
เอาอะไรเอาเรื่องบ้านดอยจีอา
อ๋อก็ผมไม่มีเรื่องอะไรให้ตีนี่ครับ
อะไรอะไรอะไร
ผมไปทำอะไรให้พี่อ่ะผมไม่มีเรื่องอะไรให้ตีเท่าไหร่
ไปไหนสัตว์
ผมจะตีทำไมผมกวนตีตอนไหนครับ ผมกวนตีตอน
เลยบอกเขาว่าลดความรุนแรงไงวะ
ฮัลโหลลบ
น้องน้องน้องกูอยากกระทืบพวกมึงอะ
นะครับพี่
น้องกูไม่ชอบพวกมึงต้องมีเรื่องด้วยเหรอ
มึงจะเอาไหมไอ้สัตว์
อุ้ย
ฮัลโหลครับพี่ผมจะเคลื่อนที่ครับ
ผมไม่สู้คนครับ
อันนี้พี่ไม่ชอบผมก็เป็นเรื่องของพี่หรือเปล่าครับ
อะไรอะไรไม่
พี่ครับผมจะถอยรถครับรบกวนออกห่างจากรถหน่อยครับ
ไปสภาไปสภาไป
ไปเว้ยไปเว้ย
แล้วพอแล้วพอได้แล้วน้อง
ถอยนะครับพี่
โอ้โหอย่าเพิ่งหายด้วยครับเนี่ย
เรื่องนี้
มีแต่ไก่เหี้ยควย
อุ้ย
มึงหนีกูตลอดเด้อ
ไม่จัดครับ
ไอ้ติ๊งตอง โหลไม่ต้องมีใครรับกูนะ
ปวดหัววะ
โหลไม่ต้องมีใครรอกูหรอก
เป็นพี่จ่ายจบเหมือนตอนเนี้ยพี่โดนอย่างนี้พี่จ่ายจบ
ไม่ผมก็ไม่รู้มันอะไรเนี่ยมันโดน airdrop ผมแล้วมันก็มาร้อนเนี่ย
มันโดนปากหลามทอง airdrop ผมมันก็มาร้อนเนี่ย
ฟังพี่มึงฟังพี่ดีๆนะ
ครับพี่
สตาร์เก่าอ่ะ15 รอบมาชนะแค่2 รอบเองนะมึงกลัว
คือเดี๋ยวผมถึงไม่อยากตีมันเนี่ยพี่วุ่นวายดิ
เออก็เล่นกันหนุกๆกัน ไม่วุ่นวายหรอก วันเดียวก็จบแล้ว
ไม่ต้องไปสภา
ไฟตรงไง
เออ สภาเขาบับกันไม่ได้อยู่แล้วไป
ไปมั่นกันมาเลยไหม
ไปคุย
มันเป็นไฟตรงอะไร
ไฟตรงไง
ไฟตรงไฟตรงเว้ย
เล่นเล่นเล่นกันดีๆอ่ะแบบ
เราส่งขาพร้อมเสมอ
เชื่อพี่
อุ้ยสงครามจะเข้า
สนุก
เล่นสนุกสนุก
น้ำมันมาละเหลือแค่ไฟเดี๋ยวละ
เดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้เดี๋ยวพี่
เล่นเล่นกันเล่นกันสนุกสนุก
ไม่ไปเหรอ
ไม่พี่ถ้าของที่นี้มันเพจมาได้พวกผมมันนี้เราพวกผมลั่นเรา
อ๋อของยังไม่
แต่เพราะว่าตอนนี้มันมีแค่ของสภาแจกนะพี่
เออ
แล้วก็ปักหลามทองแจกพี่
เขาก็เหมือนเรานะพี่ว่าเขาก็เหมือนเรานะ พี่ก็เห็นนะแก๊งลี่อ่ะ
ไอ้พวกนี้มันอยู่มานานแล้วพี่
อ๋อมีของเยอะกว่าเหรออาวุธเยอะกว่าเหรอ
ใช่ก็พวกสายสี่เก่าไงพี่
ได้ฝั่งผมมันคนจากดาวไง
พวกผมก็
มีขวดไปอยู่ในนั้นด้วยมีขวดไปอยู่ในนั้น
อยู่ไหน
อยู่นี่
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านบอกผมกลับบ้าน
อ๋อ
ว่าไปรอคุยสภาได้ไปคุยไหมแต่กันไปเราไปซ้อม
เอาหน่อยไว้เบิกไว้เอาเหมือนแบบว่า
โอเคครับพี่โอเคครับ
เอาเต็มเต็มเหมือนแก้มมึงอะตอนนี้
มี
ฮะ
เปล่าครับไม่มีอะไรน้องไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ครับ
แก้มตุ๋ยครับครับน้องแก้มตุ๋ย
พี่ชาย
ไม่มีอะไรครับ
เอาขวดแล้ว
มึงกบฏเลยเนี่ย
ไม่ก็คือน้องผมโดนมันโดนเล้า
อะไรเนี่ย
กันผมไม่เกี่ยว
มึงเป็นอะไรอ่ะมึงเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับน้องผมตามน้องผมครับ
เออกูไม่รู้กูเห็นเล้ากันมา2-3 วันแล้วก็นึกว่าเล่นกันเฉยๆร้อนจริงเหรอเนี่ยสรุป
ไม่มันไม่ได้ร้อนหรอกมันก็อยากเดือดอยากตี
นี่เข้าข้างน้องนะ
แล้วขวดอยากตีไหม
อยากตีครับ อันนี้พูดจริงๆเลยนะผมอาจจะไม่ชนะก็ได้เพราะแกกินนังเขาโหดแต่ว่า
อันนี้ปัดตอแหลนะ
ใช่ใช่
เขาโหดใช่ไหม
ใช่ไอ้ขวดเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไง
แต่แก๊งผมว่าไม่ก้มหัวให้ใครแค่นั้นแหละ
อุ้ย
ก็ดีแล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
พูดอย่างนี้พูด3834
เล่นให้ได้ทุกแบบเลย
ขอได้ไหมครับได้
โอ้ประกาศสภา
ไปคุย
ไอ้เหี้ยเมื่อกูอีกไอ้เหี้ย
ไอ้ขวดอยู่หรือเปล่า
3834
3834
จะตายลืมดูข้าวไม่มีอ่ะ เงินเหลืออยู่9,000
เอ้ยเงินเหลือ
จะไปสภาไม่ได้พี่จะได้ไปดูหรือไง
ไปครับพี่ไปครับ
สภาปิด30 นาทีเนี่ยพี่โพสเมื่อกี้เลยเนี่ย
อ้าวเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวไปคุยกันครับว่าเทรดอาวุธมาไหมครับพี่โอเคไหมครับ
จะเล่นก็เล่นได้จะเล่นก็เล่นได้รอพี่เถอะกันก็ได้ก็เล่นกันเต็มๆเลย
เท่าไหร่ก็เล่นได้อะ
เดี๋ยวต้องไปคุยกันเดี๋ยวให้เน็กคุย
แต่ตอนนี้สภามันปิด30 นาทีพี่ไปซ้อมก่อนก็ถ้าเกิดถามหาพี่เดี๋ยวพี่กลับเข้ามา
โอเคครับพี่ชาย
ซ้อมเสร็จโอเคครับ
เอาเรื่อง
ลั่นกันเป็นเรื่อง
ไปเลยไหมน้อง
แฮชแท็กแอบเดือด
ผมไปดูก่อน
ดูไหนสภาสภาปิด30 นาที
ได้ ไปดูสภาเอ้ยโทษน้อง